ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำพาพาโชค ปูดำน้ำโชคนะคะ มื้อนี้ก็มาทำความสะอาดนะคะ กำลังชวนลูกๆหลานๆมาทำความสะอาดบ้านปู่นะคะ มื้อนี้เป็นการทดสอบนะคะ ทดสอบใส่น้ำตกนะคะ สวยงามละเด้อพ่อแม่พี่น้อง แต่ยังน้ำตกยังขาดลูกเล่นอยู่นะคะ อ่าแม่ แม่มวยผมเราก็ยัง <laughs> หมดท่านไหนมีเอ่อไม่มี ปั๊มน้ำนะคะปั๊มน้ำอันนี้ปั๊มน้ำที่เฮาใส่อยู่ตอนนี้ก็จะเป็นปั๊มของช่างนะคะของพ่อสร้างนั่น เอ่อเพิ่นกำลังเก็บกวาดอ่า เป็นบางที่เนาะค่ะเอ่อเรา ทดสอบการใช้เนาะค่ะจะต้อนรับแขกไปไทยมาในวันที่สิบเจ็ดนี่เนาะค่ะอยู่ที่วัดคำปะกั้งนะคะอยู่วัดเอ่อ คำปะกั้งคำหมุงเรื่องคำแสนสุขนะคะคือวัดป่าเฮ้ย พูดผิดค่ะวัดทรงสิริพัฒนารามนะคะเพิ่นจะมีบุญทอดเทียนนะคะ ผู้ใดจะทำบุญ กะมาร่วมเด้อค่ะมาร่วมอยู่ที่วัดทรงสิริพัฒนารามเด้อส่วนโตแม่ครู่ก็จะมาเฮ็ด โรงทานด้วยกันค่ะมื้อนั้นเนาะบุญทอดเทียนค่ะ มาเด้อค่ะ ยังคิดประท่านได้ออกอยู่ว่าเฮ็ดหยังนะคะ อ๋อมีเด็กน้อยด้วยเด็กน้อยมาชม อ่าเด็กน้อยมาชมน้ำตกเหรอลูกเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวดูน้ำตกน้ำตกชอบมากบรรยากาศเพิ่นน่ะนะ อ่านี่เห็นไหมลูกเนี่ยเนี่ยเนี่ยเออ เด็กชอบมากค่ะเด็กน้อยชอบ ชอบเบอร์ลูกเออ ชอบน้ำตกไม่ร้องเลย เออ นี่แหละค่ะสวยงามค่ะ เอ่อ คือคือเพิ่นบอกว่า เอ่อน้ำเราจะมีการจัดจัดเก็บแบบนี้นะคะแบบนี้จะเป็นเหมือนกับน้ำวนนะคะแต่ว่าจะใช้ได ไดตัวใหญ่เลยเด้อค่ะอืม แต่ว่าเพิ่นเพิ่นใส่ผ้ากองไว้นะคะบ่ให้ขี้ฝุ่นเข้าไปในไดนะคะ อันนี้เป็นไดของ พ่อสร้างเนาะค่ะเป็นไดของพ่อสร้างเอามาทดสอบทดลองด้านหลังก็สวยงามนะคะด้านหลังเพิ่นก็สวยงามเบิดยังขาดลูกเล่นนิดๆหน่อยๆเนาะค่ะ เอ่อก็ สักเอ่อกำลังปรึกษากันอยู่ ปรึกษากับเพิ่นว่าเฮาจะเฮ็ดจั่งใดมาจั่งใดเนาะค่ะ แต่ว่าเอ่อมันเป็นต้นไม้ใบเขียวหมดเนาะค่ะเป็นต้นไม้ใบเขียวบดเดี๋ยวอ่าจะหาลูกเล่นที่เป็นเป็น ดอกไม้ ที่อ่าส่วนมากก็จะเป็นกล้วยไม้เนาะ ที่ที่จะสามารถเอาขึ้นได้เนาะค่ะเอ่อกล้วยไม้แม่ครูกับมีมีอยู่เนาะ คนก็เอาขึ้นเป็นบางส่วน แต่อันนี้เนี่ยนี่นี่มันแก่เดี๋ยวมันกำลังจะขึ้นดอก อันนี้ตั้งแต่สมัยที่เอ่อ ลูกศิษย์ลูกหาซอยกันเนาะค่ะซอยกันซื้อมาต้นไม้เป็นบางส่วนก็นี่แหละค่ะ ก็เฮ็ดขึ้นมา มันบ่มีผู้ดูแลเนาะค่ะ ก็รกอยู่นะคะ ก็ก็รกอยู่อ่ะเด็กๆมากวาดเลย เด็กๆมากวาดเอ่อตัวนี้เนาะค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ เพิ่นเฮ็ดแล้วๆก็จะเอาเอ่อขึ้นไว้คือเก่าเด้อค่ะเอ่อตรงโน้นที่ที่เพิ่น ได้เอามาเฮ็ดเนี่ยก็คือตัดตัวนี้ออกเนาะค่ะมันก็เลยเอ่อจะมีมีเหลือเนาะค่ะมีมีเหลืออยู่ ก็คงจะเอามาแขวนไว้เหมือนเดิมรอให้เขาทำเสร็จก่อนเนาะ นี่สถานที่ตรงนี้ก็จะรกเนาะค่ะ รก ต้นไม้เป็นบางส่วนก็เอามาปลูกด้านหลังเนาะค่ะ นี่กุหลาบแม่ย่าก็เหลืออยู่ประมาณนี้เนาะ อืม แต่ว่าเดี๋ยวคำพ้าพาโชคจะมาตัดอีกเทื่อนึงค่ะ จะมาตัดอีกเทื่อนึงแม่ครูเคย เคยจ้างเขามาทำรอบนึงแล้วนะคะเนี่ยอ่าจ้างสองพัน สองพันห้าเนาะค่ะแม่ครูจ้างเพิ่นมาทำความสะอาดตรงนี้โลกอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ โลกอีกแล้ว เนี่ยโลกอีกแล้วมันขึ้นอีกแล้วตะกี้ที่เฮาจกเนาะเฮาก็ใส่เอ่อ รถแมคโครเนาะค่ะ รถแมคโครดุด ขุดนะคะแต่จ้างให้เจ้าตัดน่ะ จ้างจ้างตัดน่ะเอ่อ สองพันห้าเนาะค่ะแล้วแม่แมคโครใส่แมคโครอีกเนาะค่ะแมคโครก็อยู่ที่หมื่นห้าเนาะค่ะที่ที่จะ จกจกขี้ดินขึ้นมาแล้วก็เฮ็ดเป็นพื้นที่ตะกี้งามงาม เดี๋ยวนี้โลกอีกแล้วโลกอีกแล้วนะคะนี่หมู่บ้านนี่คำพ้าพาโชคนะคะเพิ่นฝันเพิ่นก็เลยได้มาทำความสะอาดให้ปู่แต่ยังบ่เสร็จดอกค่ะ หมู่บ้านฝนตกก่อนนะคะฝนตกก่อนก็เลยได้มาเอ่อ เอาเอาอันนี้ออกก่อนมีมีดนะคะเห็นว่ามันมีดิน คำพ้าพาโชคฝันว่าจังสี่ท่านผู้ชม ฝันว่าเอ่อมีผู้เฒ่านะคะมีมีผู้เฒ่าผู้หนึ่งพาคำพ้าพาโชคนี่มาลานพญานาค มาลานพญานาคเนาะค่ะแล้วก็บอกคำพ้าว่า เอ่อ ปู่น่ะ ปู่น่ะถือ ถือก้อนหินทับเนาะค่ะถือก้อนหินทับ โอ้ พื้นทรุดนะคะเนี่ยพื้นทรุดพื้นดินทรุด แต่ก็ยังโชคดีนะคะเนี่ยอืม โชคดีนะเพราะมันช่วงนี้หน้าฝนอันนี้พื้นที่นี้ทรุดนะคะ พื้นดินทรุดยุบลงเลยเด้ ยุบลงเลยเด้อค่ะแต่ว่าตัวองค์ปู่ไม่เป็นไรเพราะว่าเฮาเฮาเอ่อใส่ตอหม้อนะคะ ใส่ตอหม้อตั้งแต่แรกนะคะก็เลย เลยบ่เป็นหยังเนาะค่ะ เอ่อ อืม นี่ค่ะ มัน มันก็ทำให้พื้นจากขององค์ปู่น่ะ นี่ มี มี มีหลุดออกจาก เอ่อ ตัว ตัวนี่อยู่นะคะ นี่ แต่ว่าองค์ปู่ไม่เป็นไรนะคะ อ่า ดินมันอาจจะยุบลงนะคะ อืม นี่เป็นปีที่สองที่สามแล้วเนาะ นี่ อืม ทำไมปู่เก่งจังเลย อาจจะเป็น เป็นพื้นที่แบบลงนะคะ แต่ว่าตัวปู่ไม่เป็นไร เออ เก่งจังเลย เก่งค่ะ เออ เก่งมากๆ อืม และอีกอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ตัวช่วง ช่วงที่เราทำตอม่อนะคะ ก็คือสร้างเพิ่น เอ่อ เฮ็ดแม่ครู เอ่อ มีความรู้สึกว่าด้านหลังเนี่ยจะ จะทำตอม่อไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่เนาะค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคอยู่ เพราะว่าตัว ตัวองค์ของปู่องค์ย่านี่ไม่เป็นอะไรเนาะ อืม มาทำความสะอาด เอาไม้กวาดกวาดเลยลูก เออ ไม้กวาดกวาดลูก สวยงามเลยท่านผู้ชม เออ
เอาไม่กวาดมา
วันที่ วัน วันเสาร์นี้นะคะ ค่อยจะทำพิธีเอาตัวเลขขององค์ปู่องค์ย่าเนาะค่ะ มื้อนี้กะพระอาจารย์เพิ่นบอกว่าแม่ครู เอ่อ มาเมืองเด้อ มาเมือง เพิ่นว่า มื้อนี้จะทดสอบ ทดสอบน้ำตกมื้อแรกนะคะ เพิ่นบอก อ้าย ครับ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  เฮ้ย เนี่ย เด็กน้อย เด็กน้อยมาช่วย อ่า มาทำความสะอาดเหรอลูก อ่า ทำความสะอาดช่วยให้ปู่เนาะ
แม่ลูกแก้วมาจากไหนนี่
อืม ลูกแก้วนี่ไง
บ้านเฮียมาไก่ค่ะ
อืม
เนี่ย
โอ้ ลูกแก้วหลุดอีกแล้ว แสดงว่าเพิ่นบ่รู้
วิ่งก็มาแตกว่าตั้งแต่นั้นโอ๊ยมันหลุดหรือเปล่าแล้วเห็ดหลุดหรือเปล่า
เออ หลุดหลุดหลุด
กวาดกวาด
ลูกแก้วปู่หลุดนะ นี่ค่ะมัน นี่ ลูกแก้วหลุด หลุด เดี๋ยวต้องหาวิธี
เอาไม่ปล่อยหลุดเลย
หาวิธีทำ เดี๋ยว เดี๋ยวให้ช่างทำ ต้องเจาะ เจาะแบบใด ทั้งขององค์ปู่องค์ย่าเลย ค่ะ องค์ปู่ก็เป็นนะคะ นี่ ลูกแก้ว ลูกแก้วหลุดค่ะ เดี๋ยวแม่ครู่จะหา เอ่อ ช่างมาทำเนาะค่ะ เอากวาดดีๆลูก กวาดดีๆ กวาดข้างในหน่อย ข้างหน้าก็โอเคแล้ว อืม น้ำตกสวยงามค่ะท่านผู้ชม มาดูบรรยากาศสวยงาม รอบๆพื้นเนาะค่ะ รอบๆพื้นนี่เอ่อก็จะทำเหมือนกันนะคะแต่ก็ คือว่านะคะงบประมาณก็บ่ได้มีเนาะ เออจะค่อยๆพัฒนาไปให้ปู่ปู่เอ้ยลูกหลานมามีเงินมีทองมาพัฒนาให้ปู่เด้ ให้สามตัวตรงๆจักงวดเสียงดังปังจักเทียเนี่ยปู่เอ้ย เอออย่าให้เต้าสองตัวหลายให้สามตัวจักงวดเนี่ยปู่ คันสามงวดติดแถวนี่งามเบิดเลยเด้ปู่นี่ จะสวยงามหมดเลยนะปู่นะ อืม ทรายเราก็ใกล้จะหมดแล้วค่ะอืมทรายกับพี่สาวนะคะพี่สาวจากกทมเพิ่นมาเป็นเจ้าภาพให้เนาะค่ะ ก็จะหมดแล้ว เออ นี่ค่ะจะหมดแล้วทรายก็ดีแต่ว่ายังยังไม่เสร็จดีนะคะเพราะว่ารอบๆนี้เพิ่นก็จะเฮ็ดเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจะเฮ็ดทางเดินหรือว่าจะเฮ็ดเป็นแบบว่า เหมือนเราอ่า เหมือนเหมือนเหมือนเฮามาอยู่ ป่าหิมพานต์อีหยังประมาณนี้เพิ่นว่าจะจะสร้างเป็นระบบแบบนั้นนะคะ ส่วนเอ่อแม่ แม่มวยผมเนาะค่ะแม่มวยผมนี่ก็บ่ทันได้มีปั๊มเนาะค่ะบ่ทันได้มีปั๊มใส่ เด้อค่ะอืมไผสิมาเป็นเจ้าภาพซื้อปั๊มให้เนาะ ค่ะแต่อันต้นไม้ที่อยู่ตรงกลางเนาะค่ะต้นไม้อยู่กลางๆเนี่ยเดี๋ยวจะหาลูกเล่นใหม่เนาะค่ะหาลูกเล่นใหม่เอ่อมาใส่เพื่อว่าจะได้มีมิติขึ้นเนาะค่ะจะได้มีมิติแต่น้ำตกสวยงามมากค่ะ อืม ตอนนี้เฉพาะค่าช่าง ค่าช่างเบิดเท่าไหร่ก็พ่อช่าง อ่ะตอนนี้ค่าช่างสี่หมื่นกว่าบ่ ค่ะ ตอนนี้เอ่อเฉพาะค่าช่างนะคะหมดไปสี่หมื่นกว่าบาทแล้วเนาะค่ะ อ่าเพราะเอ่อช่างเนี้ยก็คือไม่ได้ทำหลายมือนะ นี่เฮ็ดมือเดียวค่ะเฮ็ดมือเดียวสวยงามมากๆค่ะ นี่เป็นเอ่อ เป็นที่เพิ่นเว้าไว้ตะแรกเนาะค่ะว่าจะมีน้ำตกพร้อมเนาะค่ะมีน้ำตก อ่าให้ปูน้ำนะคะสวยงามท่านผู้ชม ผู้ใดอ่าแวะไป เอ่อผ่านมาเนาะค่ะอยู่ที่วัดทรงศรีพัฒนารามเด้อค่ะมากราบมาไหว้องค์ปู่องค์ย่านะคะศักดิ์สิทธิ์หลายๆคนมาขอโชคขอลาภหรือว่าเอ่อ ขอที่เฮา อยากได้นะคะบ่ว่าจะเป็นอ่า เพิ่นเอิ้นแง่งเนาะค่ะปู่เอิ้นแง่งนะคะ ก็มีคนสำเร็จหลายคนนะคะแต่นั่นก็ตามบุญตามวาสนาเฮานำอีกแล้วนะเนาะค่ะเออ ถ้าผู้ใดบ่ทันได้ได้ก็แสดงว่าบ่ทันได้ถึงคิวเฮาเด้อ นี่ค่ะ องค์ปู่องค์ย่านะคะ บรรยากาศตอนเย็นๆเนาะค่ะ เนี่ยมาชม มาชมน้ำตกกับแม่ครูนะคะ กับปู่วันเสาร์เด้อค่ะเราวันวันพฤหัสนะคะ วันพฤหัสเนี่ยแม่ครูก็จะเดินทางไปกาฬสินธุ์เนาะค่ะ ก็จะให้ลูกศิษย์ที่อยู่กาฬสินธุ์เตรียมของไว้ให้ก่อนนะคะ แล้วก็ส่วนหนึ่งเราก็จะเอาไปจากจากที่นี่เนาะค่ะ จะเอาไปจากที่นี่เนาะค่ะ ตอนนี้ก็เอ่อคงเด็กๆที่เป็นนางรำก็คงจะฝึกรำนะคะ ก็คงจะฝึกรำรอนะคะ ส่วนเอ่อในด้านอื่นแม่ครูก็คงจะเตรียมอ่าไปจากที่พร้อมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเอ่ออาจารย์ท่านก็คงจะเตรียมอยู่ที่โน่นนะคะอ้าผู้ใดอยากโชคดีนะคะ ก็ขอพรจากปู่จากย่าเด้อค่ะอาชมบรรยากาศตอนเย็นมาชมน้ำตกนะคะบ่ได้มาถ่ายถ้ำองค์ปู่องค์ย่านี่นานแล้วนะคะธุระหลายนะคะ แต่ว่าแม่ครูจะมาเอ่อมาค่อยแวะเวียนอยู่ค่ะมันมาดู มาดูเอ่อย่านชำรุดย่านหยังกับมาค่อยเมืองแล้วก็ซอยพระอาจารย์เพิ่นบูรณะไปนำเนาะค่ะเพราะว่าของอันไหนที่เราสร้างไปแล้วเนาะค่ะสร้างไปแล้ว มันก็ต้องมีเอ่อผุพังชำรุดเป็นบางส่วนบางเนาะค่ะเฮาก็ค่อยเฮ็ดไปนำดูแลไปนำให้มันสวยงามคือเก่านะคะ ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ ที่เพิ่นมาสร้างให้เนาะค่ะเจ้าภาพเอ่อหลักแล้วก็ เอฟ ซี หลายๆคนมาสร้างเนาะค่ะก็นั่นก็คือเป็นเอ่อบารมีขององค์ปู่องค์ย่านะคะที่ได้ร่วมลวกลูกหลานๆมาซอยกันสร้างเนาะค่ะน้ำตกสวยงามมาก เดี๋ยวจะมีมิติมากขึ้นกว่านี้นะคะ ส่วนเลขเล่านะคะ เข้าไปดูในเอ่อเฟซของแม่ครูนะคะ คือนงนุชจันทคุณนะคะ เดี๋ยวจะลงให้ เดี๋ยวอยู่ในกลุ่มก็จะลงให้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อ